เดี๋ยวรวมมันอีกก่อนว่าว่าแคนฟุกเปล่าดีกว่า
แตกเมื่อกี้ของหมดแล้ว
เอ้าแตกได้ไง
ไปเล่น safe zone มา
โอ้จะลืมเฮ้ยค่อยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ อีก
จะ เหมือนกันหรือไม่ มันเป็นเสียง
ห้องหัวใจ
อะไรอ่ะ
ไอ้เพื่อนกูแตก
อย่าคนอย่างเยอะ พี่ลงมาแล้วน้องตัวตึงของ
ชีเดาอ่ะ ชีเดาอ่ะ
ตีมายัง
กูได้จะตัวชิซุยลงเนาะ
ชิซุย
ซุย
มามามา
ทีเอทีเอ โอลุมานีโน
เฮ้ยมึงจะเปิดใหม่
เฮ้ยรวมเต็นท์รวมเต็นท์รวมเต็นท์โหล
ใครร้องเพลงพี่เสียง
ไม่ เอา
พัน
ทีเอ
ที่พันโดนโอ้
เฮ้ยพี่พี่พี่ขอร้องอย่าพูดเถอะ
เฮ้ยพันโดนไอ้พันโดนเนี่ย
เฮ้ยไปเอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไปช่วยเพื่อน
มันจะแตกแล้วไล่ดิไล่ดิไล่ดิไล่เลยไล่เลย ว่าโดดขึ้นตึกแน่
โอ้โหเฮียมันจะกะหรี่อะไรขนาดนั้น
พี่กับผมตัวนึงเนี่ยกับผมตัวนึง
โอ้ไปรวมเต็นท์เดียวรวมกันก่อนดีเฮ้ยโอ้มึงไม่รวมละมึงขึ้นไปกันแล้วน่ะ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เอาเลยเอาเลยนี่นี่นี่ข้างล่างชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเอาดิ
นี่เฟรมเฟรมครับ กูโดน
มันเอาผมพี่มันเอาผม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 
โอ้กูยิงเพื่อน
อะไรเราเยอะกว่าเอาเลยเอามัน
ผมเอาดิเอาดิเอาดิไล่เลยไล่เลยไปเต็นท์แล้วไปเต็นท์แล้ว
ผมแม่งเอ้ยมันยิงหัวผมกับตาย
สองตัวมีสองตัวมีสองตัว อ้อมดิอ้อมดิอ้อมดิอ้อมดักตึกคนนึงดักตึกคนนึงดักตึกคนนึง
ดักตึกดักตึก
แตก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 ไม่แตก
สวยสวยสวย
สวย
โอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ยยังถึกเลย
ไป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 ช่วยเพื่อน กูเก็บของก่อน
เฮ้ยด้านบนสองด้านบนสองตัวด้านบนสองตัว
โอ้ยมันหล่นไอ้ที่มันบังมันบัง
ที่อยู่คนละตึกเลยแค่เรา เอ้า
อะไร
ไปเอาทีละตัวก่อนมาเอามาเอาตึกนี้ก่อนตัวเดียวเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูขึ้นแล้ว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  กระสุนกูหมดไอ้เหี้ยจะตาย
แดงแดงแดง
ตายเอ้า
แตกว่าแตกว่าสวยสวยสวยเก็บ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 
หมดยัง
เฮ้ยข้างบนเหลือข้างบนเหลือ
มันดัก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 
ยัดพร้อมกันบ้างใครใคร
โอ้ยเฟรมเฟรมล่างตึกเฟรมล่างตึกสามตัวเฟรมล่างตึก
แตกแตกไปขึ้นมา
ยัด
เฟรมล่างตึกเฟรมฟังกู
โอเคโดนยัดอยู่ไอ้พัน
มันโดดแล้วมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
ตัวพัน
กูโดนโอ้
ไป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 พันไปช่วยพัน
เชิงเชิงเดี๋ยวไปช่วย
เออ
กี่โมงเอง
ไอ้เซิร์งอยู่คนเดียวอีกแล้วไอ้เซิร์งเล่นคนเดียวอีกแล้ว
เดี๋ยวตั้งห้าโมงหกโมงเย็นเดี๋ยวพาไปกินสเต็ก
เย้
มันโดดบันไดแดงมาเล่นบันไดแดง
ตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนตัวไหนก่อนโหล
พี่กับผมเนี่ย
ตัวกับเพื่อนก่อนดิไอ้เหี้ยใครไปตรงนั้นไอ้ฟิล์ม
ไอ้มันจะแตกเอาดิเฮ้ย
ไปตึงย้ายตึก
โอ้ไม่แตกไอ้เหี้ยป่วย
ไม่เชื่อมัน
แตกขึ้นไป
ไม่เชื่อมันอยู่ไหน
ใครแตกวะ
แม่งเพื่อนอยู่นี่หมดเลยแล้วสองตัวนู้นไปทำอะไรตรงนู้นอ่ะ
เออป้าพันรวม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 ไอ้พันรวมไอ้พันรวมไอ้พันรวมมาหาไอ้พัน
เฟรมกูมืดกูมืดตึ๊บเลย
อยู่ไหน
ตึกเลยตึกเลยเฮีย
มาตึกนี้ก่อนมาตึกนี้ก่อน
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แตกบ้าน แตกบ้าน
เดี๋ยวเอาตัวไหนตัวนึงก่อนเอาตัวไหนตัวนึงก่อนเอา
โอ้เฟรมกูแตกยันแม่เมื่อกี้กูอยากตายยิงแตกบ้าน
โอ้มึงอ่ะเขาเล่นคนละตึกกันเลย
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรื่องใหม่เรื่องใหม่
เอ้ยมันอยู่หน้าผมชั้นสี่กูตายกูตายชั้นสี่กูจะตายพี่
ชนกัน
เออช่วยน้องนี้ช่วยน้องนี้โหล
สามแล้วชั้นสามแล้ว
แป๊บแป๊บน้องรักเดี๋ยวพี่กำลังไป
รักรักอย่าเพิ่งมารัก
อยู่กูอยู่กูกูจะตายกูจะตายช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้ยคนละที่เร็วอ่ะไล่คนละตัวกันเลย
ไอ้เหี้ยกูโดนตัวเช่ายิงกับตายเช่าเช่าขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
ไปไป
ชั้นสอง
ช่วยพัดช่วยทีช่วยที
กูช่วยน้องก่อนเอาเลยเอาเลย
หัวสาม
ไอ้แม่อย่าแยกเอาทีละตัวเลยทีละตัวให้ตายเร็วไปเลย
กูกูจะตายกูจะตายจะตายอยู่กูเพื่อนจะล่างจะล่างสุด
ล่างสุดไหนที
ล่างสุดล่างสุดมันขึ้นไปแล้ว
ไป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 
โอ้กูโดนเบิ้ล
ไม่ได้แดงชั้นสี่พี่
ไม่เป็นไรที
กูบอก
ได้อยู่เดี๋ยวเอาคืนได้
ได้เฮ้ยมึงไล่ตัวนั้นมึงไล่ตัวชมพูดิกูไล่เขียวเอง
มันมามันอยู่อยู่ล่างตึก
กูโดนสองตัวกูโดนสองตัวกูโดนสองตัวเอา
ได้อยู่หน้าผม
ช่วยทีช่วย
ตายตายตาย
ตาย
ผมผม
เอ้ยเอ้ยให้ซองมันแตกไอทีบอกหนึ่งนะมันเก็บหอยทีโหล
โมพี่โมกุลได้ก็บอกนึงอ่ะ
เอ้ยดีกูไม่แตกไอสัตว์กูมีตู้ในตัวไอ้เหี้ย
เอาไอ้โมกุลเอาโมกุลโมกุลไก่โมกุลไก่
พี่กับผมชนะ
หัวหนึ่ง
ลงนี่กับผมชนะตัวนึงพี่
โมกุลได้ปืน
สิใหม่กับผมชนะ
เร็วดิเหี้ยเดี๋ยวไก่นั่นนะ
เนี่ยไอ้เติร์มันคนเดียวไก่ตัวเติมเนี่ย
ให้ให้ทีหนึ่งเซตให้ทีหนึ่งเซตโหล
เพื่อนปืนเพื่อน
มันวิ่งขึ้นมันวิ่งย้ายตึกไปแล้ว
ปืน
ไอ้ป่าอยู่ข้างบนน่ะ
ปืนเพื่อนที่ที่ที่แตกสองกระบอกอ่ะปืนเพื่อนปืนเพื่อน
กูกูเซตนึงอ่ะกูโดนยิงไปเนี่ย
ยิงดิ
ตัวใหม่
เซตใหม่กูว่า
เอาไป
ไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
ตัวหัว
แหลก
มา
อ่ะแล้วปืนอ่ะกูไม่มีปืนแล้วเนี่ย
เอ้ยเอ้ยปืนไอทีเมื่อกี้ใครเก็บโหล
มันก็เก็บมาตรงหน้าประตูอะไรได้
ที่ เออใช่ใช่
โมกุลทุกคนละตัว
ยาสิบตัวนึงเนี่ยข้างบนเนี่ย
พันกับพี่พัน
กูบอกมันมาตัวใหม่อยู่กับกูพ่อมึงไงโง่
รวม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 เออเล่นเล่นห้ามห่างกันน่ะ
ไอ้เหี้ยกูบอกไปคนละตัวไอ้เหี้ยดิยังก็บอกกูอยู่กูอยู่กู
ตั้งรถปิดมันอยู่ตั้งรถปิดมันอยู่มันดิ
พี่เอาปืนคิด
มันดิดเหรอ
ปืนคิดมันไปก่อนเอาปืนคิดมันไปก่อน
ไม่ทันที่ไม่ทันโปรเทคหมดก่อนทิ้งไม่ทันโปรเทคหมดก่อนโปรเทคหมดก่อนยัดเลยยัดเลยยัดเลย
เฟรมหลังนี่ไง
โอ้ดีไปแล้วไอ้เหี้ย
หลังหลังเหล็กเข้าบ้านเหล็กเข้าบ้านเหล็กมันจะเข้าบ้านเหล็ก
ไม่มีปืนยิงเพื่อน
บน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 
มาเอาปืนคิดมัน
บนมันขึ้นบนมันขึ้นบนมันขึ้นบน
เนี่ยเก็บดิเนี่ยปืนคิดมันอะเอาไปใช้ก่อน
แล้วปืนมันแซ่บอยู่ไหนวะ
เก็บไม่ทันดิ
ปืนมันแซ่บกูหาย
ตัว
แตกสวย
เดี๋ยวพี่ผ่าน
ฝากของ
แตกสามเซตแล้ว
ฝากแดงหน่อย
มามา
ฝากแดงหน่อยกูไม่มีปืนเลยไอ้เหี้ย
ทิ้งทิ้งทิ้ง
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
พี่ไปแจกแยกค่ะใครเก็บของ
เออ
กูแตกได้ไงวะไอ้เหี้ยโดนเบิร์ด
รวมรวมดิเฮ้ย
แตกก็หรอไอ้เซิงปะเนี่ยไอ้เซิงไม่ช่วยเลยเหรอ
ไอ้เซิร์งอยู่ข้างบนชั้นแดงอ่ะบันไดแดงอ่ะมันอยู่บันไดแดงไอ้เซิร์งอ่ะมันอยู่บันไดแดงหมดเลย
กูแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เซิงไม่ช่วยเลยอ่ะ
แยกกันใหม่วะ
ใส่แตกแล้ว
รวมกันเลย
ไล่อยู่
โอ้ย
ยัดเลยกูยัดกูยัดแล้วกูยัดแล้วกูยัดแล้วเอาขึ้นดิขึ้นดิขึ้นไปดิกูยัดแล้วรอบนึงอ่ะ
ไหนอะคน
คิดว่าไม่แตกเย็ดแม่หัวสองไม่แตกได้ไงวะพี่
ไอ้เหี้ยชั้นห้าเพื่อนชั้นห้ามันอยู่ชั้นห้าเพื่อนมันอยู่ชั้นห้า
ไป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 
ไปไหนแล้ววะใครอยู่ข้างล่างอ่ะอยู่กับน้องกันนะคนนึงอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้เซ็ตเก่า
โอ้เซ็ตเก่ากูนึกว่าเซ็ตใหม่
อะไร
มันไปไหนแล้ววะ
ภาพมึงชัดนะ
ฮะ
มึงชัดนะตอนนี้
เออ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเกอร์อ่ะไอ้เกอร์ไปไหนอ่ะ
ไหนวะมันยิง
แล้วพี่มึงมาสตินะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมันไปไหนหมดวะดักบันไดแดงไว้นะดักบันไดแดงไว้นะไอ้กูหล่น
ไอ้รวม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 
เซ็ตเก่าเซ็ตเก่าเซ็ตเก่าก็ได้สวย
ขึ้นมาด้านล่างฮัลโหลด้านล่างมันขึ้นมาเซตใหม่เซตใหม่หน้าด้านล่าง
เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวดิขอปืนได้ไหมยิงมันตายกูขอปืนได้ไหม
เออยิงให้ตายก่อนแล้วค่อยเอา
ไอ้ยี่กูโดนเขายิงไว้สัตว์
มันหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เยี่ยมมากนะไม่พอใจก็เอาเงินคืน
แตกแตกสวย
พี่ผมได้พี่ผมได้พี่ผมได้โห
อะไรอร่อยกว่าข้างในไก่กับตับ
โอ้เชือดผมเลยอ่ะเอาเอาของมาพี่
สองอย่างอ่ะหนูว่าตับไก่ตับไก่ตับไก่อร่อยกว่า
เออเอาปืน
แค่เรากี่คนเนี่ยไอ้เหี้ยสิบคนเลย
โอ้แม่งโดนเชือดของแล้ว
เอาตับ
เอาไปพี่
ถ้าตับก็ตับนิ่มๆอร่อยนะ
ไก่เบอร์เยี่ยนี่โคตร
ให้ปืนปืนผมหายอ่ะ
โคตรห
ปืนอยู่อยู่อยู่ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่
มันไส้ เก็บพันแซดกูไอ้เหี้ย
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนล่ะพี่
นี่อยู่นี่เนี่ย
คือตับแม่เนี่ยคือแบบ
เก็บพันแซดได้ไอ้เฟม
อ่ะพี่
เออช่างแม่งมันเสียกันหมด
เออนั่นก็เอา
โอ้เสียไอ้เหี้ยไม่คุ้มเลย
เอาไอ้พี่ไอ้เพื่อนมันเก็บได้ไม่ก็ไอ้เซิร์ฟก็อีกคนมันเก็บ
ตับหมูมันนิ่มหมดนั้นมั้ย
ใคร
มันนั่งมันเก็บอยู่บันไดแดงก่อนยิงยิงตัวลูฟี่แตก
อ๋อมันยิงแตกไอ้เจ้ายิงแตก
แตกได้
แตกสวย
เอาแล้วใครเก็บ
เก็บของเพื่อนอ่ะโอ้เก็บของเพื่อนหมดเลย
พี่คือคือที่ผมเลยคือที่ผมเลยพี่ยิงได้แล้วอ่ะ
กระจอกกระจอกกระจอก
เฮ้ยถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปป่ะ
กระจอกพวก
เฮ้ยขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ดิโหล
พวกกระจอกลุยเหี้ยพวกกระจอก
พี่บิวคืนเซ็ตผมหน่อยพี่ โห
ขึ้นมาถ่ายรูป
พี่ขึ้นผมเนี่ยผมเนี่ยไปเนี่ย
มาขึ้นมาผมฟังแล้วขึ้นมาขึ้นมา
เอ้ยทิ้งทิ้งของที่ได้มารวมตรงนี้กองกองตรงนี้
กูไม่มีกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกูเสียด้วยซ้ำ
แพ้แพ้แกสามเซตละ
อันเนี้ยที่กูได้ของมาของใครไม่รู้อ่ะกูเสียกระบอกนึงอ่ะพันแท้อ่ะ
ก็เป็นแคนอ่ะ
กูไก่เหี้ยแม่ง
เอ้ยทิ้งทิ้งของเอ้ยเดี๋ยวเก็บเก็บให้หมดซองซองใครซองบอกเก็บมาเก็บมาเก็บซองใครเนี่ย
กระจอก
ซองใครเก็บดิเฮ้ย
รู้ของใครอ่ะกูยืมเข้ามา
ยิงมาเมื่อกี้
กูไม่รู้ของใครกูยืมเข้ามาก็กูทิ้งไปเมื่อกี้ไม่รู้ของใครกูยืมเข้ามากูบอกกูยืม
ถอดหูฟังอยู่นี่หว่า
ไก่มาเต็ม
ไม่ได้ยินไม่กูจะพูด
เอ้ยเก็บไก่ให้หมดก่อนแล้วแล้วค่อยกองของแบบแบบแต่แต่อย่ากองรวมกันนะเว้ยเคป่ะ
เฟมเฟม
ใครกองมัน
กูไม่ได้ใส่หูฟังนะกูไม่ได้ใส่หูฟังนะกระจอกเฮีย
เฮ้ยฮาตีใหม่กูเจอฮาตีใหม่ตามมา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 ลูฟี่ลูฟี่
ตามดิตามดิพวกมึงก็ตามรอพ่อ
ลุยเฮียเก็บแตกได้เลย
เพื่อนกูรอโดปืน
เอ้ยนี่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 
ไหน
บันไดแดงบันไดแดงโหล
กูยัดให้เดี๋ยวกูยัดให้เดี๋ยวกูยัดให้
มันยกขยมเซตพันอ่ะ
เฮ้ยสองตัวเลยพันแค่
เดี๋ยวกูยัดให้เดี๋ยวกูยัดให้ขึ้นไปดิ
เดี๋ยวก็ไปเลยยัดไปเลย
เฟรมขึ้นเฟรมเฟรมขึ้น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 
ขึ้นเลย
ตกกูตก
กูหล่นนี่เหี้ย หล่นเหมือนในพันเลย
ไอ้มันลงมันลงมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ดักบันไดแดงไว้ดิดักบันไดแดงไว้ดิ
ชั้นห้าห้องบัคเฮ้ยมันลงมันโดดมันโดด
เฮียจะแตกเอา
ปิดตู้ปิดตู้ไปปิดตู้เอาปิดตู้ไว้ปิดตู้ปิดตู้นู้น
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อะไรวะไม่ปิดประตูอะ
ได้อยู่นะดักบันไดอยู่นะดักบันไดอยู่นะมันมันลงแล้วบอกนะมันลงแล้วบอกนะมันลงแล้วบอก
ข้างหลังข้างหลัง
มันอยู่กับผมพี่เอาแม่ผมชักแม็กอยู่
บันไดแดงเหรอ
เออมันเซตเอซันจีเช็ดคิดมัดคิดมัดคิดมัด
โอ้มันขึ้น
หายมันลงมันมันมันตกมันตก
ขึ้นไดกลางบันไดแดงเฮ้ยไม่แดง
ลูฟี่ลูฟี่อยู่ไหนวะ
นี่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 จะแตกหัวเต็มเม็ดแรก
โอ้พี่ไม่เข้าวะ
แปดคนไหนเฮียแค่เราแปดคนน่ะขึ้นเซิร์ฟอะสวยไปหมด
มันตกไปไหนพี่
ครับพี่
ไงไงไง
เออเดี๋ยวยังไม่ได้เห็นไง
เฮ้ยนี่ยัดดึกเฮ้ยลงมาด่วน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 โอ้วิ่งโคตรเร็วเลย
โดนมันโดนยัดตึกมันโดนยัดตึก
พี่อยู่คิดมาก
โหอยู่ในตึกกูรู้ลูฟี่อยู่ในตึกกูเร็วๆโหลดักดักล่างหน่อยดักล่างหน่อยดักข้างล่างนะดักข้างล่างนะดักข้างล่างนะ
เอ้ยเดี๋ยวดักให้เดี๋ยวให้
เกินเดี๋ยวกูไล่กับมึง
จะโดดจะโดดแล้วมันจะโดดชนะแล้วโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ชนะห้องบักชนะห้องบัก
สี่ชั้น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 สี่
เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่โดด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 
ไปไปไปตึกโน้นเลย
แล้วมืดแล้วมืดแล้ว
เฮ้ยมันไม่ตายเฮีย
ชั้นสาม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 ลอง
ดักดิดักดิดักดิ
สวยเอา
ลูฟี่ไหนลูฟี่ไหน
ไม่ตายวะ
ไม่ปาร์ตี้มันบิดจริง
เฮ้ยมันหล่นมันหล่นมันหล่น ปิดไล่ดีไล่ดีไล่ดีมันหล่นแล้ว
ตัวให้รอดแล้วกัน
ไปดุทิ้งเซตเถอะ
ตัวให้รอดแล้วกัน
ยัดตูดเลยแตก
โอ้ยกูติดโล่
มันได้แดงมันได้แดง
มันดักดักมันแดงคนนึง
ดักไม่อยู่หรอกงั้นก็ดักไม่อยู่
มันโดดลงมานะพี่
มันโดดแล้วมันโดดแล้วชนะชนะชนะห้องบักชนะชนะ
โดดไป
ปิดตู้ปิดตู้เลย
โดดแล้ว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 
ปาก ดีพี่มันปากดีว่ะ
โดดแล้วโดดแล้ว
นี่ชั้นผมชั้นผม
ชั้นสี่
มันเลื่อนไป
ชั้นสี่หน้าผม
สี่ขึ้นไปมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไป
โดดแล้วมันลง
มันย้ายตึกอะมันย้ายตึกมันย้ายตึก
มีขายไม่ขายไม่ขาย
มันย้ายตึกอะโอ้โหอย่างไวเลยเฮียแล้วดูสภาพปืนกูดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยแค่เรามันเยอะจังวะ
ดมทิ้งเซตเถอะ
พี่ห้าสิบใหม่
นี่แหละต้องแบบนี้เว้ยแคนคุมเซิร์ฟ
พี่ห้าสิบใหม่ชั้นหนึ่งใช่พี่
แคน
ได้ยินปะเนี่ย
เราอีกแค่คน
ยินปะเนี่ยฮัลโหล สิบใหม่ชั้นหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปอยู่เฮ้ยดักดักกลางไว้ดักกลางไว้สองคนดิดักกลางไว้สองคนดิดักกลางไว้ดักกลางไว้
บันไดแดงบันไดแดงบันไดแดง
ไม่ได้แดงเลยพี่มันขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ๊ตทำไรโอ๊ต
ผมกำลัง
ไปอย่าแยกกันดิไปไปก็ไปกันเยอะๆหน่อยตรงนั้นน่ะ
ระวังระวังระวัง
ใครมีปืนเอาไปเลยเดี๋ยวกูรอไป
บันไดกลางอ่ะต้องไปเยอะๆหน่อยเว้ย
พี่พี่บันได
ล็อกให้หน่อยนะล็อกให้หน่อยนะล็อกตัวนู้นให้หน่อยนะยิงหลังให้หน่อยยิงหลังให้หน่อย
เออเออเอาเลย
ผมมืดพี่ผมมืด
เฮ้ยกูมืดเอาเฮ้ยยาไม่ติด
โอ้ยเชิงแตกเฮีย
พี่กับผมตัวหนึ่งกับป๋าไอ้ตัวหนึ่งพี่
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ไอ้สองคนนั้นถอยมาก่อนถอยมาก่อนมาเพื่อนกันเนี่ย
ยา ไม่ติดไอ้เหี้ยเจ็ดแม่
ของเพื่อนปะ
โอ้
พวกเหี้ยนี่ได้แค่นี้เนาะ
ได้ของมาล่ะได้ของเพื่อนไหม
ไม่ได้วะ
ไม่ได้อะไรเลยเหรอโอ้โหยูนเสียคนไม่ได้อะไรเลย
ไม่กูยัดกูยัดขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้
เกี่ยวปะเนี่ยพันเส้นกับผมตัวหนึ่งเนี่ย
ไม่ที่หลังพวกมึงไม่ต้องยัดเดี๋ยวกูยัดเองกูแตกไม่เป็นไร
เดี๋ยวครับวันแตกไม่เป็นไร
กูไม่เสียดายแล้วไอ้เหี้ยแต่ก็หัวร้อนหน่อยนะถ้าจะแตก
แค่อีกตึกอะพี่
เอ้ยรอรอดักเลยนะมันจะย้ายตึกแน่นอนนะ
แดงมันขึ้นไปแดง
ไม่ได้ได้เยี่ยว
ไหนมันขึ้นแล้วสองตัวด้วยสองตัวมันให้เพื่อนเล่นมันได้เพื่อนเล่น
มามาเดี๋ยวกูย้ายเดี๋ยวกูยัดให้เดี๋ยวกูยัดให้กูยัดให้
ต้องต้องย้ายเยอะๆเลยถ้าจะขึ้นบันไดแดงขึ้นเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยตั้งแต่เยี่ยว
กูวิ่งอะไรอะกูวิ่งอยู่นะกูเลยหน้ามันด้วยอะไรอะมายิงกูอะไรวะโอ้โห
แตกพี่แตกพี่แตกพี่
สวย
ได้ได้พี่
สวย
เพื่อนของเพื่อนเซตหนึ่ง
สวยเชิงสวยไอ้
เหี้ยอะไรอะกูวิ่งอยู่หน้ากูวิ่งอยู่หน้ามันด้วย
ไอ้บันไดแดงใจเย็นใจเย็นบันไดแดงอ่ะ
เหี้ยตัววาวแล้วแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไม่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 ลงมากันหลังมึงกินรอ
ลงไปช่วยเพื่อนพี่
ไหนกัน
เซฟซีโมไล่ยิงไก่อยู่
ตัววาวไม่ได้ข่วยเหี้ย
แตกเมื่อกี้ใครใครแตกพี่ใครแตกเมื่อกี้
กูนี่วิ่ง
ไอ้เชิงไอ้เชิงไอ้เชิงอ่ะแตกแล้วเหรอแตกแล้วเหรอนั่นน่ะชื่อมันเฮ้ยข้างหลังข้างหลังไอ้ตัวตึงอ่ะ กูไม่มีปืนเป็นปืนไก่มายิงเขาโอ้ยหล่นหล่นหล่น
หัวหนึ่งหัวสอง
เอ้ยเม้นเอาดาวแม่งทำไมมันชอบเม้นเอาเยอะแยะวะ
เอาไอ้เหี้ยก็มึงแจกดาวมันก็เลยเม้นกัน
ไม่มันเม้นแล้วเม้นอีกไอ้เหี้ย
อ๋อแบนเลยใครเม้นสองรอบแม่งแบนทิ้งเลยอีเมลมัน
สองตัวเนี่ยสองตัวอยู่หน้าผมเนี่ย เอฟเจ็ดเนี่ยสองตัวเลยสองตัวสองตัว
ก็เม้นก็ประกาศไปดิใครเม้นสองรอบแบนนะ
แบนแม่งเลย
ปิดไม่ได้อะ
มันมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันขึ้นบันไดแดงขึ้นบันไดแดงขึ้นไปแล้ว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 สองตัวสองตัว
แก้วแล้วแต่
บ้านพ่อ
ดักดูดักดูเลย
ยัดไปทีเดียวเลยตามโหดเลยตามโหดเลยตาเนี่ย
เอ้า
เดี๋ยวผมผมขึ้นไปดักมันผมขึ้นไปดัก
ไปโดนรอยหลังแม่งมืดเลย
ตอนนี้ตาม
มันอยู่ล่างสุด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 
ไปไปไป
โอ้โห
ขึ้นบันไดกลางไปแล้วขึ้นบันไดกลางไปแล้วบันไดกลางบันไดกลาง
ผมผมดักบันไดแดงให้
ดักบันไดแดงสองคนดิมันจะได้เบิ้ลตายไอ้เหี้ยเซิงโดนอีกแก
นี่มันอยู่มันขึ้นบันไดแดงมาตรงนึงเนี่ยหน้าผมเลยบนตึกดัดฟ้า
เปิดตู้ดิเดวิลโอ้
กูจะตายเหี้ย
พ่อมึงดิ
เฮ้ยกูจะตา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 ย
มันจะตายแล้ว
อยู่หน้าผมดาดฟ้าตัวนึง
ไอ้เกอร์
นะกูนะกูนะกู
ดูลูกอยู่
เกอร์มันจะลงหรือเปล่า
นะกูนะกูเร็วๆกูถ่วงเวลาไว้ให้อยู่
เบบี้มูมี่นี่ใครวะเกอร์หรือว่าใคร
ขึ้นมาดาดฟ้าขึ้นมา
เอออะไรมีคนเติมหนึ่งพัน
ไม่ก็ถามไงเบบี้เบบี้มูมี่คือกูถึงถาม
คนที่เปิด จี เอ ป่ะเกอร์
ไอ้นะกูนะกูกูถ่วงเวลาให้อยู่
ระวังพี่หลัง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 พี่
เฮ้ยไอ้กูอยู่ไอ้เฟรมไอ้เฟรมโดนไอ้เฟรมโดน
กูถ่วงเวลาให้อยู่
โอ้ยเฟรมกูหล่นเฟรมโดนมาเฟรมโดนลงมากูหล่นกูหล่นเพื่อน
จะแตกมันจะแตกเฮ้ยกูไม่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม็กชักไอ้เหี้ยหัวหนึ่งหัวหนึ่ง
เบบี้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 ตายแน่สวยเซิร์
เวทไม่แตกไอ้เหี้ยอะไร
หมดเลย
เก็บเก็บเก็บ
ฟังไกลเก็บนะพี่
วอบูบี้เอง
ไอ้เบบี้เบบี้เบบี้ห้องนี้เบบี้ห้องนี้เอาไม่ยิงไป
เข้ามาแล้วปิดประตูแม่งดิ
ไอ้วะเนี่ย
หาทางปิดประตูมันน่ะ
กูหมดสวย
แตกสวย
ตัวพี่เก็บเก็บเก็บตัวไหมนะพี่
ทิ้งเก็บ
เก็บเก็บ
ใครโดนวะใครโดนก็บอกเพื่อนหน่อยดิ
เกอร์แชร์จอยดูมั้งดิเกอร์ฮะแชร์จอกูดูหน่อยดิเกอร์
เอาไอ้เซิร์ฟมันก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอแตกแล้วเหรอ
เออก็เล่นอยู่ดีไงแต่กูอยากดูไอ้เกอร์มันเล่นอะไรอยู่
มันได้เด้งมันได้เด้ง
ฮะเกอร์
เกอร์ว่าอยู่ในเซิร์ฟนี้แหละมั้ง
เงียบแปลกๆนะเราอะ
ตึกตึกโหลมันหันสวนดิ
เฮ้ย
เอ้ยอย่าไปยิงมัน
เอาดิเอาดิ
โอ้โหสวยนะไอ้เหี้ยยิงมาเกอร์
เนี่ยเนี่ยเร็ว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 ไล่ดิไล่ดิ
บนตึก
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
แล้วน่าจะแตกแล้วนะ โอ้พี่แตกมาก
วิ่งหลัง
อยู่ในกลางพี่เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
วิ่งอย่างเอามันหายไปไหน
นี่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 
ข้างหลังข้างหลัง
ประตูประตูบ้านเหล็กบ้านเหล็กบ้านเหล็ก
ดักดักบันไดกลางไว้ดักบันไดกลางไว้ดักบันไดกลางไว้
มันจะโดดมันจะโดด
ดักบันไดกลางไว้เพื่อนมันโดดแล้วมันโดดแล้ว
โอ้แม่งมันหลอก
แตก
นี่แน่ตัดนี่แน่แตกนี่ลุย
ขอ ปืนได้ปืนนะขอปืนหน่อย
ผมไม่หน่อยผมจะรีบพี่ผมคุมผมไม่หน่อย
มีปืนใหม่อะบอล
เลยพี่
บอลเอาปืนใหม่ปะ
เหี้ยไปด่าพวกมัน
บอลเอาห้าสิบปะบอลเอาห้าสิบปะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ต้าไอ้ทีทีเอาห้าสิบปะห้าสิบเก่า
มามามา
ห้าสิบเก่านะ
เออ
ใครต้องขอขอดิผมไม่ได้
ขอแค่ปืนกูขอแค่ปืนกูขอแค่ปืนอ่ะมีปืนใหม่ปะ
ห้าสิบใหม่อะมีไหมเอ้ยเอาห้าสิบ
ปากไอ้หน่อยผมดิ
ห้าสิบใหม่เนี่ย
มึงอยู่ไหนละไอ้เหี้ย
ไอดีขอใช้
ชั้นสี่ห้องบักพี่ชั้นสี่ห้องบักไม่เป็นไรพี่ดีละ
เอาหมดยังเหลือตัวเดียวเหรอเหลือสองตัวเอ้ยเหลือสามตัว
เพจดิสดิพี่
โอ้ไม่คุ้มเลยเจ็บปืนเป็นแซด
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งดิสนะเว้ยอย่าเพิ่งดิสโหลอย่าเพิ่งดิสใจเย็นขอขอถ่ายรูปเป็นไอ้เหี้ยแขนครบๆอ่ะ
ตู้เมื่อกี้
ถ่ายเลยถ่ายแบบไม่ต้องแบบถ่ายเห็นชื่อแค่นี้ถ่ายเห็นชื่อว่ามีใครมั่งไงแค่นั้นเองเราค่อย
ไม่ไม่มามาบ้านเหล็กมาบ้านเหล็กมาบ้านเหล็กเออเนี่ยไม่เรา
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ดีหมดเลยใช่ไหม
เออเบบี้เบบี้เบบี้มุมิเลยเบบี้มุมิเบบี้เลยเบบี้
ไม่ไม่จะทิ้งของไว้ตรงเนี้ยกลางกลางนู้นเนี่ย
ไอเบบี้ล่ะระวังไอเบบี้ด้วยนะระวังเบบี้โดดลงมายิงหัวมึงนะ
ผมทิ้งของแล้วเนี่ยผมได้เนี่ยผมได้เนี่ยพี่
ไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
ตัวเขียวอ่ะ
กูเสีย
มีหน้าเทียเซตอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
มีมาตัวเดียวโอ้ไม่กล้ามาหรอกแต่เย็นยืนนิ่งมากก็ดี
พี่พี่ไปไป safe zone พี่พี่เฟรมไป safe zone ไหมแบบโชว์ศักยภาพแล้วออกทั้งหมดอะแบบโชว์อย่างเงี้ยว่าเยอะขนาดไหนอะ safe zone อะ
ไปทิ้งของมาเยอะขนาดไหนล่ะ
เออไปแบบ
เออ
ออกไปพร้อมกันพี่ใส่ใส่
มามาโซนสองโซนสองรวมโซนสองเดี๋ยวค่อยแบ่งกันไปรวมรวมโซนสอง
แบ่งเฮียเลย
เออ
แยกกันนะเฮ้ย
กลัวไม่ได้เส้นใหม่
กันแล้วมาดูดของมั่วนะไอ้สัตว์
เออกูแม่งโดนของ
เออไม่ใช่ว่าทิ้งไปแล้วเก็บคนละชิ้นสองชิ้นก็พอไม่ต้องแบบแบ่งให้
เฟรมไปโซนหนึ่งนี่พี่แล้วออกไปทั้งหมดเราเรารวมกันเราออกไปพร้อมกันอะ
เออใครยิงผมพี่ใครยิงผมผมแตกพี่อ้าว
โซนหนึ่งนะโซนหนึ่ง
ฟังอยู่
โซนหนึ่งดิพี่
เอาแตกเหรอ
ไอพี่เพื่อนเพื่อนแกล้งอะพี่
เอาเพื่อนยิงไหมอ่ะเพื่อนยิงไหมอ่ะโหล
ยิงแต่ไม่แตกไอ้สัตว์
เหี้ยตัวแคนยิงไอ้สัตว์เหมือนตายเนาะ
ผมตกใจยังไม่รู้ว่าใครเนาะ
ห่วยกูดิสิบวิยังจะเร็วกูอีก
เดี๋ยวเลี้ยงไปหาไอ้เซิร์งอีกนี่
เย้มาแล้วมาแล้วเสียปืนไปแซดบอกหนึ่งเย้
เอ้นี่มานี่
ใครมีปืนเศษก็แบ่งเพื่อนหน่อยใครมีปืนเศษอ่ะ
ไม่เป็นไร เอ้ยมามาเขามาเขาเผื่อคนเข้าเดี๋ยวมันเก็บของมานี่มานี่
ไอพี่ไป safe zone หนึ่งให้ทุกคนนี่พี่แล้วออกพร้อมกันนะพี่
ไงโซนสองต้องมาโซนสองก่อนเดี๋ยว
ไอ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 คนในโซนรู้ว่าเออเราแคนแล้วนี้นะนมวัน
เออนั่นแหละมามาโซนสองก่อนมารวมของโซนสองก่อน
ขอขอมาทุกคนน่ะขอมาทุกคนเถอะ
เนี่ยวิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้เดี๋ยวคนเข้ามาเก็บไอ้เหี้ย
เงินไปสู่
ไอ้พันวิ่งมาตรงนี้
มันก็ทิ้งตรงเขาดิ
เออนี่ตรงนี้นี่เดี๋ยวเข้ามารวมกันให้หมดเอ้ยอย่าเก็บกองอย่าเพิ่งเก็บนะถ่ายรูปก่อน
จะเสียกับเสีย
มึงไปหาทิ้งตรงอื่นไหมเดี๋ยวเผื่อมีคนเกิดมาวิ่งมาเก็บอีกแก
ไม่ไม่เก็บไม่ทันหรอกดูไกล
บอกเลยถ้าพี่ไม่รออีปาร์ตี้อิ่มกว่านี้อีก
ทิ้งคนละกองนะอย่าอย่าเก็บกองของคนอื่นนะเพิ่งเก็บนะเดี๋ยวค่อยอย่าเก็บกองของคนอื่น
อันนี้ไม่มึงยืนเลยใครทิ้งกองไหนมึงก็ยืนตรงกองนั้นไปเลยอ่ะ
เอา
ยืนข้างหลังกอง
เอาแคนแคนเราตอนลงทีโมมีแค่นี้เหรอ
เออมีแค่นี้
แค่นี้ก็เยอะพอแล้วนะไอ้เหี้ยมึงจะเอาเหี้ยอะไรมากล่ะไอ้สัส
อ๋อแล้วก็เหลือตัวตึงไอ้ตัวตึงอีกคนนึงไอ้ตัวตึงอ่ะ
กู
ตัวตึง
เรียกกูซะ
เออไอ้ตัวตึงไม่มาวะไอ้ตัวตึง
คนแปลกหน้ามาพี่คนแปลกหน้าเอ้ยคนแปลกหน้ามาดิเจ็ดอ่ะไอพี่คนมาคนมาเก็บก่อน
ออกไปเนี่ย
ออกไปออกไป
แปดร้อยมึงซื้อไหวปะล่ะ
ออกไป
เออไม่ไหวก็ดิสไปแค่นั้นแหละไม่มีใครขายไงครับในเนี้ย
มันหาซื้ออะไร
ไปบ้านไม่ไป safe ไปบ้าน safe ถ่ายรูปก่อนเหรอ
เออถ่ายรูปก่อนเฮ้ยมันออกแล้วนะ
safe zone ออกเลยโถ
เดี๋ยวมามาทิ้งทิ้งกองที่ของที่ได้เนี่ยเฮ้ยแต่อย่าเก็บนะเว้ย
รีบถ่ายเลยแล้วรีบถ่ายรีบถ่ายเลยรีบถ่าย
มาหากูหน้าไอ้สัตว์กูต่อยหน้านะ
ไปไปไกลๆกูไอ้ที่ทีโอ
โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะดูดิ
เนี่ยมากองใครกองมันทิ้ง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 ให้หมด
น่าเก็บจังว่าน่าเก็บจัง
เอ้ยนี่มาทิ้งนี่แถวแถวใกล้ๆนี่มึงไปทิ้งแม่ไก่อย่างใครถ่าย
ดูของกูดิดูของกูดูของ
เดี๋ยวมาทิ้งโอ้ยมึงทิ้งบนเขาเลยเหรอ
ผมไม่ได้อะพี่ผมได้แต่เซตตัวเองอะ
ลงมาดิโอ้ลงมาแม่หำ
เออทิ้งไปไม่เก็บของกันอยู่แล้ว
จะได้ไป safe zone เร็วรีบทิ้ง
ผมแตกไปเซตนึงอะแม่งได้ตัว
โอ้ใครวะเนี่ยได้ปืนสามบอกเลยอ่ะเฮีย
แตกแล้วเหรอ
เอ้ยเอานี่เข้าไปถ่ายทีเข้าไปที
ถ่าย
เอาไปเหี้ยอะไรกูเหมือนกูมีอะไรให้ทิ้งกับเขาเนาะไอ้เหี้ย
เออไม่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 เป็นไร
ไอ้เหี้ยขาดทุนเลยอ่ะ
ตัวเองเนี่ยจริงผมเสียไปเซตหนึ่ง
กูได้ปืนเยอะสุดแล้ว
อย่ายืนซับกันทีทีมายืนตรงนี้ที
คนเอาผมผมไปพี่
ทีทีมายืนตรงนี้ที
หายหายเหี้ย
นี่เก็บของกันใหม่วะ
เออเดี๋ยวเก็บดิ
ผมรอบรอบนี้ผมรอบนี้ผม
ทำไมมันต้องมึนกันด้วยแม่งจะได้เสร็จจะได้รีบไปเนี่ยไอ้เหี้ยเสียเวลา
เออเดี๋ยวเอ้าแป๊บกูปรับภาพที่อะไรมัน
ทั้งหมดผมเสียไปสี่เซตอะ
เออถ่ายก่อนถ่ายก่อน
เสียเลยกูยังเสียเลยเนี่ย
พี่ผมเป็น
ไปไปเล่นรอบแรกที่ว่าไปเล่นกันไก่พวกเกอร์กูแตกไปสามเซต
เอ้ยกูปรับภาพแป๊บ
เนี่ยผมผมเป็นคนเก็บขยะ
ซื้อมาใหม่เนี่ย
ผมเป็นคนเก็บขยะผมเป็นคนเก็บขยะ
ไอไอเด็กนั้นบอกว่ามันแตกไปสี่ไอ้กูระเบิดปืนไปห้ากระบอกเซตสามเซตแล้วก็มาแตกเซตนี้อีกไอ้ที่นั่น
ไม่แต่ไอ้นั่นเซตผมไงผมไม่ได้เก็บมาไง
เฮ้ยรีบถ่ายดิ
แตกไประเบิดปืน
ไอ้ยืนดิยืนดิไม่ยืนกันวะ
ยืนแล้วเนี่ยถ่ายโอ้
มึงเห็นกูนอนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยืนแต่หลังเซตใครถ่ายได้เฮียแป๊บ
ร้องเต้นได้
เออได้ละ
โอเค
มาเก็บเก็บของกองคนเองก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บเก็บของตัวเองก่อนแล้วก็แบ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนกูหายก็บอกนึงอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวขยายกูกูต่อยฮิตแม่
ไอ้เหี้ย
มามามา
ไอ้เหี้ยซื้อไว้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของเศษใครอ่ะมามาเก็บเอามาเก็บเอาแบ่งกันแบ่งกัน
ของผมครับพี่เฟรมของผมฮะ
หัวกูอยากได้หัวมีหัว
เนี่ย
เฟรมอ่ะ
เก็บเก็บคนละชิ้นนะ
มีหัวใหม่ให้เอามาเอาดิเอาดิหัวใหม่อ่ะ
กูไม่ได้ของใหม่เลย
มาดิมาเอาดิหัวใหม่กูมีเศษหนึ่งเนี่ยเฟรมเฟรมเฟรม
แบ่งแบ่งกันเก็บมามาเก็บแบ่งกันเนี่ย
เฟรมเฟรมเฟรม
เออมาเก็บแบ่งกัน
เอ้ยเองเก็บเก็บเลยน้องเก็บเลย
ดิเฮียกูขาดอ่ะ
ไอ้คนมาคนมา
เอ้ย ทีทีทีมาเอาที
ไอพี่ให้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เออ
ใครมีหัวใครมีอ่ะผมเอาเองมา
เฟรมเพื่อนพันหนึ่งเพื่อน
คนละเซตคนละเซต
ของกูเซตหนึ่งอ่ะเพื่อน
เหี้ยกูมีกูเล่นได้ดาบเลยกูได้เนี่ย
หัวเจ็ดสิบเอ็ดหัวเจ็ดสิบเอ็ดปืนยี่สิบแปดเอ้ยปืนยี่สิบเจ็ด
ใครมีหัวตัวให้ผมบ้างวะใหม่อ่ะ
เฟรมขอเซตหนึ่งดิเพื่อนเซตกูหมดเลยเพื่อน
ไอเฟรมซีโม
ใช่เหรอ
เฟรม
ไป safe zone ไหมพี่ safe zone ดีกว่า safe zone
เฟรม
แค่เซตใช่ไหม
หมดได้ไหมกูกูบอกให้มึงมาเล่นด้วยกันปิดไมค์อะไรเนี่ย
ไอเฟรมพวกมันอยู่ไอเฟรม
เอาแค่เซตนะ
ซีโม
เดี๋ยวแป๊บแป๊บใจเย็นดิเฮ้ย
แล้วปาร์ตี้มาหรือยังเนี่ยฮะเฟรม
ยังเลยยังเลย
ดอกเนี่ยมัน
ใครอะป่ะ
ผิดแล้ว
อาหมุงเลย
ไป safe zone แล้วเหรอพี่ไม่ไม่ไป safe zone แล้วเหรอ
ซื้อใครอ่ะ
ไอ้เฮียซีโมเอ้ย safe zone
ไปโชว์แอคหน่อยไงแป๊บเดียวแล้วก็ค่อยไป
อยากแม็กว่ะ
อ๋อเฮ้ยเฟรมมีคนจะเข้าแคนมามาดิสมาโซนสองนี่มาโซนเทรดดิโอ้พอแล้วเยอะแล้วตัวพัน
ไม่เอาไม่เอาพอแล้วไม่เอาพอแล้ว
อันทันเกียนะ
เออ
เออไม่เอาไม่เอาพอแล้ว
กูขอฟังเสียงแม่งนี่
แต่ว่า
โหมันพูดดิ
โป่งโป่งเข้าหัวชื่อ
ใครครับชื่ออะไรครับใช่ครับ
เฮียใครพูดวะไอ้เฮียโป้งเข้าหัว
เมียเยเซน
อ่ะยิงยิงไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ย
ยิงก็ไม่ต้องเข้าไอ้สัตว์
ก็ไม่ยอมทั้งนั้นไม่ใช่ว่า
ไม่ต้องเข้าหรอกไอ้นรก
ฉันเป็นห่วง
มึงไม่ด่าไหมอ่ะไอ้เซิง
ไม่ได้ด่าไอ้ควายกูไม่ได้ด่ากูพูดเฉยๆตอนกูดิสแล้ว
คนเฟรม
ลงเลยพี่ลงเลยพี่
โอ้ยครับไอ้ครับกูโดนเยอะ
เดี๋ยวมึงอย่าให้กูลงหัวหมูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไอ้การเซ็ตโคตรเยอะ
ลงซีสโมไหมพี่ลงซีสโมไหม
มึงว่าป่ะไอ้เซิงวัน
ลงแล้วพี่ผมลงแล้วผมลงแล้ว
แต่แต่ก็
ว่าป่ะถ้าเราลงหัวหมูล่ะ
ลง
ร้องกันใหญ่อะ
เอาปืนแค
ไม่ไม่ลง
เฟรมเอาปืนแคลงเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูใส่แม่งตัวละสองเม็ด
จบเรื่องเดี๋ยว
หัวหนึ่งตัวหนึ่งแตก
เฮ้ยมาดิฮัลโหลซีโมเนี่ยกูลงมาแล้วเนี่ย
ลงแล้ว
ลงแล้วพี่กับผมกำลังลง
เฟรมเพื่อนของกูเซตหนึ่ง
รวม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 
กูจะพัก
เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวยิงให้
ขอเฮีย
เหี้ยตอนนี้สภาพตอนนี้กูก็ก็ก็มีกระบอกสองกระบอกตอนเนี้ย
เนี่ยไอ้ซิกแซกเนี่ย
ถืออยู่กระบอกหนึ่งแล้วในคลังมีกระบอกหนึ่งเอ้ยลงลงมาหน่อยเออเดี๋ยวกูให้
โป้งเข้าหัวเนี่ยห้าสิบแน่นอนแต่ไม่ใช่พันแซดที่เสียจีบีเยอะจังวะ
รวมก่อนรวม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 
ลองนับเรียกจีบีกี่ตัวดิหนึ่งสอง
นะจีใหม่กับผมตัวนึงเนี่ย
สี่ห้าหก
ก็กูเสียไม่ได้เนี่ยเนี่ยกูเพิ่งเกิดกำลังเกิดกำลังเกิดอยู่นี่พี่
พลังหนังโป๊
เอามันบินละ
เฮ้ยห้าทีใหม่ห้าทีใหม่นั่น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 
ตัวไหน
ถึงนี้โป้งเข้าหัว
ก็อยู่ว่าโป้งเข้าหัวเนี่ยห้าสิบแน่นอน
ยิงยิงยิงเอาดิเอาดิขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
โอ้นี่ตึกนั้นเหรอ
ไอ้ตึกนี้แหละเซิร์กมึงไม่ต้องไปยิงกับมันหรอกไอ้เหี้ยสามตัวมันเอาไม่ลงกูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
ผมตีให้ก็ได้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหแค่เราแปดคนวะ
ได้บอกมันดิไปเราเราใจดีไว้เฮ้ย ไปดิดิดิ
ไป
หิวหิวเพื่อนไม่ดิเอ้า
นี่ไงดิไป
เข้า
เม็ดล่วง
เข้าหัว
โป้งเข้า
เข้าหัวหน้าเข้าหัวมึงไงเหี้ย
โป้งเข้าหัวที่ว่าไม่ใช่เติมพันใหม่
เออแรงนะแรงนะไม่เลี้ยงครับผมไม่เลี้ยง
เฟรมไป safe zone ไหมพี่เฟรมไป safe zone พี่
ตายแล้วเหรอสองเม็ดเองนะ
safe zone ทุกคนแล้วก็ออกให้พวกมันดูอ่ะ
ไอ้พวกมึงเลื้อนอย่างวะไอ้เหี้ยแกนแม่งก็แกนใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟแล้วมึงก็เลื้อนกันเนาะ
เอาสองเม็ดเองนะตายแล้วเหรอ
กูเห็นแคนในบอลใหญ่นี่ตอนแรกกันตัวพันจีซันจีหมดเลยนี่เอามาที่เรียกมาวอดิ
เอออย่า
ฮะ
แคนในบอลไอ้บอลนะครับไอ้หัวพ่อค้า
แคนแคนกู
เอ้ยเอ้ยกูจะใส่หัวหมูไปถ่ายรูปอยู่เดี๋ยวรอแคนครบก่อนแบบครบแบบสิบสองสิบสามคนน่ะ
เอ้ยใครก็ได้เติมไม่ครบสามพันแล้วหัวหมูไม่คนนึงดิ
เลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยไม่มีคนละเดี๋ยว
โอ้ยเซิร์ฟไอ้ควาย
ไอ้ควาย
ไปวอร์โซนเปล่าโหล
ไปดิ war zone มา
ไปดิไปดิไปดิ
เอ้ย
เหี้ยอะไรวะ
ไป war zone war zone
โชว์แอคอะไรไงเป็นโชว์แอค
เดี๋ยวกูเลิกเล่นก่อน
เอาอย่าเพิ่งดิให้เยอะๆก่อน
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเซิร์ฟ
ไม่มีกูมันจะตายไง
มีเออตาย
มันไม่โอ้มันน้อย